สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูปไทยรัตน์ไปชำนาญ หรือว่าครูน้องนั่นเองค่ะ กับรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ และคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ได้นำเรื่องผลของการทำงานอย่างสุจริตที่มีต่อครอบครัวและสังคมมาสอนนักเรียนด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มาดูกันว่าผลของการทำงานอย่างสุจริตที่มี ผลต่อครอบครัวและสังคมเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าการทำงานอย่างสุจริตเป็นการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมาย เพื่อให้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทใดก็ตาม ย่อมมีผลต่อครอบครัวและสังคมดังนี้นะคะ มาดูข้อที่ 1 ก็คือผลต่อครอบครัวก่อนคืออะไร ก็คือทำให้ครอบครัวมีรายได้ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี และส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศชาติอีกด้วยนะคะ ทีนี้มาดู 2 ผลต่อสังคมบ้าง คืออะไรก็คือทำให้สังคมมีสินค้าและบริการ เพื่อสนองความต้องการได้อย่าง เพียงพอ เช่นอะไรบ้างคะ เช่นการทำนา ทำให้เรามีข้าวกิน การทำงานเป็นคนกวาดถนน ทำให้บ้านเมืองสะอาด การทำงานเป็นหมอ ทำให้คนในสังคมได้รับการดูแลรักษาโรคภัยต่างๆได้อย่างเพียงพอ การทำงานเป็นคนขับรถโดยสารประจำทาง ทำให้ผู้คนเดินทาง ไปในที่ต่างๆได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณครูทำงานเป็นอะไรคะ เป็นคุณครูทำให้เกิดอะไรทำให้เด็กๆอ่านหนังสือออก ทำให้เด็กๆเกิดความรู้ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีผลต่อประเทศชาติ ทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เพราะเมื่อคนเรามีงานทำไม่ตกงานก็ย่อมจะมีกินมีใช้อย่างพอเพียง ทำให้ปัญหาสังคมลดน้อยลง ส่งผลให้สังคมมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างก่อน อาชีพที่ไม่สุจริตเป็นยังไง เมื่อกี้อาชีพที่สุจริตนักเรียนรู้ไปแล้ว มาดูอาชีพที่ไม่สุจริตกันบ้าง เช่น ค้ายาเสพติด ขายของละเมิดลิขสิทธิ์ อันนี้ก็เรียกว่าอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ ซึ่งเราไม่ควรประกอบอาชีพเหล่านี้อย่างเด็ดขาดนะคะนักเรียน เพราะผิดกฎหมายและเป็นภัยต่อสังคมอีกด้วย แล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้ กับตนเองและก็ผู้อื่นอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ควรทำอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ อาชีพที่สุจริตมีเยอะแยะเลยที่ให้นักเรียนทำนะคะ ดังนั้นในการประกอบอาชีพต้องเป็นอาชีพที่สุจริตเห็นไหมเหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้ ไม่ผิดกฎหมาย เพราะทำให้เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และยังไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น และยังก่อให้เกิดผลดีทั้งต่อตนเอง ครอบครัว สังคม จึงส่งผลทำให้ทุกคนในสังคมเกิดการยอมรับและเห็นคุณค่าของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกประกอบที่ อาชีพที่สุจริตเท่านั้นนะคะ อาชีพที่ไม่สุจริตนักเรียนไม่ควรทำนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนชมอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วมาชมคลิปวิดีโอไปพร้อมกับคุณครูเลยนะ
การทำงานอย่างสุจริต สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ตอนนี้น้องๆเป็นนักเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วโตขึ้นน้องๆอยากจะเป็นอะไรกันคะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพสุจริตกันค่ะ คำว่าสุจริตคืออะไรนะ คำว่าสุจริต คือการทำงานที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น เช่น อาชีพเก็บขยะ อาชีพกวาดถนน อาชีพค้าขาย อาชีพหมอ เป็นต้น ส่วนอาชีพที่ไม่สุจริตนั้นก็ได้แก่ ขายซีดีปลอม ขายยาเสพติด เป็นต้น เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะมีงานทำเพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวเอง การทำงานก็คือ การนำความรู้ที่เราเรียนมาประกอบอาชีพ เพื่อให้มีรายได้ในการดำเนินชีวิต แต่ละคนก็อาจจะทำอาชีพไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องให้เป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ แต่ละอาชีพก็จะทำให้เรามีเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ และก็เลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ โตขึ้นน้องๆ อยากจะทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ แล้วเพราะอะไรถึงอยากทำอาชีพนั้น ลองเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องๆ คะ คงเห็นอาชีพต่างๆ มากมายเลยนะคะในแต่ละวัน แต่อาชีพที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน น้องๆ ทราบไหมคะ ว่าคืออาชีพอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำความรู้จักกับการทำงานที่สุจริต และมีความสำคัญกับสังคมไทยเรากันค่ะ อาชีพที่ว่านั้นก็คือ ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ เลี้ยงสัตว์ ชาวประมง ครู ตำรวจ ทหาร หมอ และอาชีพบริการค่ะ ที่เรามีข้าวกิน มีอาหาร มีข้าวของเครื่องใช้ มีการบริการต่างๆ เช่น ช่างตัดผม ก็เพราะคนที่ประกอบอาชีพเหล่านี้นั่นเอง
ช่วงนี้ชี้แนะ
อาชีพสุจริตคือ การประกอบอาชีพที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเอง ผู้อื่น ไม่ผิดกฎหมาย และประเพณีของสังคมด้วยค่ะ ก่อนจะมาดูตัวอย่างอาชีพสุจริต เราลองมาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า ให้น้องๆเลือกว่า อาชีพต่อไปนี้เป็นอาชีพสุจริต หรือเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย น้องๆรู้จักอาชีพเหล่านี้กันไหมคะ ทำนา เป็นอาชีพของคนไทยมาตั้งแต่อดีต เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากนะคะ เป็นอาชีพที่ปลูกข้าว เลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ และยังมีผลผลิตส่งไปขายยังต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ทำสวน เป็นอาชีพที่ทำการปลูกผัก และผลไม้มาให้เราได้กินกันค่ะ ทำไร่ เป็นอาชีพที่ทำการปลูกพืชไร่ต่างๆ เช่น ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง มาให้เราได้กินกัน อาชีพเลี้ยงสัตว์เพื่อมาจำหน่าย เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูนั่นเองค่ะ อาชีพชาวประมง จับสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา มาขายค่ะ อาชีพจักสาน ทอผ้า เป็นอาชีพที่นำวัตถุดิบในท้องถิ่นเองมาผลิตนั่นเองค่ะ ค้าขาย เป็นอาชีพที่ทำการขายสินค้าต่างๆ แก่ผู้บริโภคค่ะ เช่น ขายอาหาร ขายเสื้อผ้าค่ะ สุดท้ายคือบริการนะคะ อาชีพนี้ก็เป็นการให้บริการกับคนในชุมชนในด้านต่างๆค่ะ เช่น ตัดผม เสิร์ฟอาหาร ซ่อมรองเท้า ซ่อมนาฬิกา เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาชีพสุจริตอีกมากมายนะคะ เช่น หมอ ทหาร ตำรวจ นักบิน อาชีพคนกวาดถนน อาชีพคนเก็บขยะ อาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นต้นค่ะ แต่ละอาชีพล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะทำให้เรามีรายได้ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และสร้างประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ ทุกๆอาชีพที่สุจริตล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อสังคมและชีวิตของเรานะคะ น้องๆที่ตอบพี่ช่วงเล่าสู่กันฟังว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนั้น ตั้งใจเรียนและทำให้ได้นะคะ
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาชีพที่สุจริตกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีภาระงานให้นักเรียนทำด้วย เรามาถึงภาระงานที่ 8 แล้วนะคะ มาดูภาระงานที่ 8 คุณครูให้หนูทำอะไร ให้นักเรียนวาดภาพอาชีพที่สุจริตมาคนละ 1 อาชีพ จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 อาชีพที่นักเรียนวาดคืออาชีพอะไร ข้อที่ 2 ทำไมถึงอยากจะประกอบอาชีพนี้ คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้ว ให้นักเรียน ทำลงไปในสมุดวิชาสังคมศึกษาเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้นักเรียนปริ้นใบงานอันนี้ออกมา อันนี้คุณครูแค่ทำตัวอย่างให้นักเรียนดู โดยให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดวิชาสังคม ให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อน หลังจากนั้นขอลอกโจทย์เลย ลอกโจทย์เสร็จให้นักเรียนตีกรอบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็วาดอาชีพ ที่สุจริตมาคนละหนึ่งอาชีพ แล้วก็หลังจากที่วาดเสร็จให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม หลังจากที่นักเรียนระบายสีเสร็จนะคะลูก ให้นักเรียนเขียนข้อที่1เลย อาชีพที่นักเรียนวาดคืออาชีพอะไร แล้วก็เขียนคำว่าตอบตอบว่าอาชีพอะไรนะคะ ข้อที่2ทำไมถึงอยากจะประกอบอาชีพนี้นักเรียนก็ตอบลงไปเลยนะคะย้ำนะคะ ไม่ให้นักเรียนปริ้นออกมานะคะ ให้นักเรียนเขียนอย่างเดียวนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะนักเรียน หลังจากที่ลูกทำเสร็จแล้ว ให้ลูกเขียนชื่อแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ ย้ำอันนี้สำคัญที่สุด อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ